안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตชุดของลิซ่านะครับกับการไปร่วมงาน Bulgari ในครั้งนี้บอกเลยว่าปังมากๆนะครับลิซ่าในตอนนี้อยู่ที่งาน AVRORA Awards เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นงานของ Bulgari ที่จัดขึ้นมาและลิซ่าเนี่ยก็ได้เข้าร่วมงานนี้ในฐานะของ Global Brand Ambassador และยังเป็นผู้มอบรางวัลอีกด้วยนะครับมาในชุดสีขาวสวยงามสง่ามากๆเลย ตัดกันทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดสีขาว ผมยาวตรงสีดำแล้วก็เครื่องประดับสีทองนะครับลิซ่าในวันนี้นั้น สวยสง่าราวกับว่าเป็นเจ้าหญิงเลยทีเดียว และลุคของลิซ่าในวันนี้นะครับก็มากับความปังมากๆเลย เริ่มกันเลยนะครับที่ชุดเดรสสีขาวของลิซ่าเป็นของ Vivienne Westwood นะครับราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญกันเลยทีเดียวนะครับราคาเนี่ยค่อนข้างจะโหดเลย แต่ว่าลิซ่าใส่ออกมาแล้วเนี่ยดูดีดูสง่าดูสวยงามมากๆ นอกจากชุดเดรสที่ว่าปังมากๆแล้วนะครับต้องมาคู่กันกับรองเท้าสีดำที่ลิซ่าใส่ในงานครั้งนี้ก็เป็นของ Amina Muaddi นะครับ Ballerina Velvet Sandals นะครับราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับทั้งเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าเนี่ยเข้ากันได้ดีมากๆเลยจริงๆลิซ่าใส่แล้วดูสูงดูสง่ามากๆเลย แต่ว่าที่เป็นไฮไลท์เด็ดเลยนะครับของลิซ่ากับลุคนี้นั่นก็คือเครื่องประดับนั่นเองนะครับเป็นเครื่องประดับแบรนด์หรูอย่าง Bulgari ที่ลิซ่าเนี่ยก็เป็น global brand ambassador อยู่นะครับและในงานวันนี้ลิซ่าเนี่ยก็เลือกใส่เส้นที่ปังมากๆมา มีความเป็นเจ้างูน้อยแม่งูเอ๋ยสีทองนะครับกับสร้อยคอ serpenti necklace นะครับราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามแสน เหรียญกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนราคาโหดมากๆ และก็แพงมากๆทีเดียวลิซ่าใส่แล้วขึ้นมากๆ ดูสวยหรูดูแพงมากๆจริงๆ นอกจากจะเป็นสร้อยคอแล้วนะครับยังมีแม่งูเอ๋ยตัวน้อยตัวเล็กๆจิ๋วๆนะครับที่กำไลแขนแต่ว่าความปังแล้วก็ราคาเนี่ยไม่จิ๋วเลยทีเดียวเป็น Serpenti Bracelet นะครับราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่น เหรียญกันเลยทีเดียวนะครับราคาเนี่ยต่างจากสร้อยคอไปเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น แต่ว่าก็ยังเป็นราคาที่แพงมากๆอยู่ดีลิซ่าใส่ออกงานครั้งนี้เนี่ยไม่รู้ว่าทั้งสองเส้นนี้นะครับจะโซเอาในกี่นาที แล้วก็จะมีคนเนี่ยแย่งชิงกันขนาดไหนนะครับเพราะว่าลิซ่าใส่ออกมาแล้วสวยปังอลังการมากๆจริงๆ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นลุคของลิซ่าในการออกงานครั้งนี้ในฐานะของ Global Brand Ambassador จาก Bulgari ที่จัดขึ้นในงานที่กรุงโซลวันนี้เลยนะครับสดๆร้อนๆในตอนนี้เลยทวิตเตอร์เนี่ยแตกมากๆเพราะว่าลิซ่านั้นสร้างความปังไว้แฟนๆเนี่ยรอคอยตั้งแต่งานเริ่มแล้วพอลิซ่ามาถึงปุ๊บเนี่ยยอดทวิตเตอร์ก็เทรนขึ้นมาแบบว่าปังมากๆ ในตอนนี้เนี่ยยอดทวิตจะถึงล้านกันแล้วนะครับแล้วก็มีมากมายหลายแท็กมากๆเลย ใครที่อยากติดตามหรือว่าอยากเห็นรูปลิซ่าเพิ่มเติม สามารถเข้าไปติดตามกันต่อได้ในโลกทวิตเตอร์เลยนะครับบอกเลยว่าอัปเดตแบบปังๆเรียลไทม์แบบ จุกๆ แล้วรวมไปถึงลุคนี้ของลิซ่าใครที่ชอบยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับหรือว่าใครเนี่ยที่อยากจะซื้อตามไม่ว่าจะเป็นชุดเดรสรองเท้าส้นสูง หรือว่าจะเป็นสร้อยคอรวมไปถึงกำไลข้อมือนะครับก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ใครซื้อทันยังไงเนี่ยมาบอกกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับลิซ่ากันรัวๆเลยนะครับเข้าไปเทรนด์ทวิตเตอร์กันเยอะๆเพื่อให้ลิซ่าได้เห็นแล้วก็ให้ทั้งโลกได้เห็นว่าลิซ่าออกงานทีหนึ่งเนี่ยแฟนๆคอย support แล้วก็รอติดตามลิซ่ากันขนาดไหนคลิปนี้ต้องลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ 안녕.